ช่วยกันพี่ช่วยน้อง วัฒนธรรมอาวุโส ผู้ใหญ่ช่วยเด็กนะในขณะเดียวกันนะมีอะไรเราก็มาลงแขกกันมาช่วยกันทำอันนั้นคือเป็นวัฒนธรรมของเรา แต่พอเราวัฒนธรรมตะวันตก คิว เอ มาปุ๊บเนี่ยนะมันก็ต้องเกิดการแข่งขันกัน แล้วทำยังไง สมัยก่อนผมเห็นเป็นนโยบายของรัฐเลยนะว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยของรัฐสามารถไปช่วยอาจารย์มหาวิทยาลัยเอกชนได้สัปดาห์ละหนึ่งวัน ผมยังอยู่ในกลุ่มนั้นเลยที่ส่งไปช่วยกันอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เกิดไอ้สมศเกิดระบบ คิว เอ ทั้ง ไอ คิว เอ ของสกอ และ อี คิว เอ ของสมศขึ้นไอ้การช่วยเหลือหมดโดยสิ้นเชิง นะไม่ใช่เฉพาะระหว่างมหาวิทยาลัยนะระหว่างคณะก็หมด เพราะทุกคนก็แข่งกันแข่งกัน เดี๋ยวนี้ดูสิข้าวของของใครของใครของใครอ่ะใช่ไหมอันนั้นตรงนี้นั่งนั่งมองดูเสร็จแล้วมันแข่งท้ายสุดท้ายสุดทั้งประเทศมันก็ขาดทุน ถามว่าสองรอบรอบที่หนึ่งประเมินออกมาแล้ว ผลการประเมินผ่านกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ผ่านกี่เปอร์เซ็นต์รอบที่สองผ่านกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ผ่านแล้ว so what แล้วมันได้อะไรขึ้นนะว่าฉะนั้นฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยมาพยายามที่ว่า จะจะมาสร้างเอาวัฒนธรรมเนี่ยเข้ามา ที่จริงว่าไปแล้วนะ พอไอ้คนกำหนด เค พี ไอ เนี่ยเป็นคนที่ได้เปรียบ ฉะนั้น World Ranking เนี่ยไอ้ฝ่ายที่กำหนด เค พี ไอ ก็เป็นฝ่ายได้เปรียบ ใช่ไหมไทยเรายากมากเลยเขาก็แค่ เค พี ไอ ตัวเดียวว่าต้องได้รับรางวัลโนเบลอย่างเงี้ย แล้วแล้วเชื่อว่าเราจะโปรโมทใคร เพราะคนไทยเราก็ไม่ค่อยได้โปรโมทกันเอง ใน research ปริญญาโทปริญญาเอกก็โปรโมทแต่ฝรั่งทั้งนั้น แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ Nobel Prize ใช่ไหมทั้งนั้น มหาวิทยาลัยเก่าแก่ก็ได้ได้เปรียบมหาวิทยาลัยใหม่ มหาวิทยาลัยใหญ่ก็ได้เปรียบมหาวิทยาลัยเล็ก อย่างเงี้ยมันก็ได้เปรียบไปตามๆกันนะฮะ ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยลุกขึ้นมาสร้างหนึ่งช่วยเก้าคือ หนึ่งแห่งที่ได้ผลประเมินดีมากนะไปช่วยเก้าแห่งที่ได้ผลประเมินไม่ถึงดีมาก จะเป็นระดับเดียวกันต่างระดับหรือคะระดับ จะเป็นในเขตนอกเขตคะเขตก็ได้ ฉะนั้นตอนนี้นะในในใน อันนี้พอพอพอคิดแล้วเอ๊ะมันเป็นพันธกิจไหมก็ถือเป็นการส่งเสริมนะแล้วเป็นอีกมิติหนึ่งในการประเมิน อาจารย์ที่จริงแล้วคิดว่าเอ๊ะเรามาสร้างเปิดลู่ใหม่ได้ไหมนะครับว่ามหาวิทยาลัยที่เขาดีเด่นดังแล้วประเมินแล้วดีมากเนี่ยเราอยากไปประเมินได้ไหมหรือเราไปประเมินเขาอีกมิติหนึ่งได้ไหมเหมือนกับโรงแรมที่ติดดาวปรากฏบอร์ดบอกไม่ได้ก็ต้องเป็น one เป็นมาตรฐานเดียว one single standard ใช่ไหมครับฉะนั้นก็เลยมาพยายามคิดอีกลู่หนึ่งเอานะลองดูเอาสถาบันที่ดีเด่นดัง มามามาทำตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกับให้งานสถาบันดีเด่นดังเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกงานหนึ่ง ทำอันนั้นแล้ว add ตรงนี้เข้าไปแต่เป็น volunteer นะเป็นเป็นระบบอาสาสมัคร นั่นก็คือไม่จัดงบประมาณ อันนี้เป็นโครงการเดียวในโลกนะที่เป็น zero budget project คือไม่จัดงบประมาณนะครับ แล้วก็ไม่บอกไม่จัดงบประมาณนี่ไม่ใช่ไม่ขอนะ ปีแรกเนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็ขอไปนะสำนักงบตัดเป็นศูนย์นี่ก็เลยบอกว่าเอาเนี่ยถือว่าเป็น zero budget อยู่ยังบริสุทธิ์อยู่ แล้วก็อยากให้มันเป็น zero budget ตลอดโอ้โหปรากฏมันออกมาดีมากเลย ทีแรกก็นึกว่าเอ๊ะแล้วใครจะมาร่วมไหม รอบแรกนะก็มีเก้าแห่ง นะรอบแรกก็มีเก้าแห่งก็มี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัย เชียงใหม่ แล้วก็มหาวิทยาลัยขอนแก่น อาชีวะก็จะมี เชียงใหม่กับ นครศรีธรรมราช โรงเรียนมีสามโรงก็คือ ปรินซ์รอยัลวิทยาลัยเชียงใหม่ สวนกุหลาบสามเสนเก้าแห่งในในล็อตแรกนี่ที่เรารับเก้าแห่งก็ได้เก้าแห่งเต็ม พอล็อตที่สองเรารับเก้าสิบเก้า นะจำได้ว่าเกษตรอะไรพวกนี้เข้ามาล็อตที่สองนะมหาวิทยาลัยเริ่มเข้ามาเยอะเลย แล้วก็ล็อตที่สามเราก็รับเก้าสิบเก้าตอนนี้เราก็ได้สองร้อยเจ็ดแห่งที่มาเป็นที่หนึ่ง หนึ่งช่วยเก้าเอาเก้าคูณเข้าไป นะถ้าวันหนึ่งเราได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้ามาเป็นที่หนึ่งนะ คูณเก้ามันจะเป็นหมื่นแห่งเลยที่ที่ Better อาจารย์นั่งมองแล้วเนี่ยนะมหาวิทยาลัยฝันไปเถอะว่าจะเป็น world class ฝันไปเถอะว่าจะไปติด ranking ระดับโลกตรงไหน แต่ดู input หรือเปล่าอาจารย์ ถ้าเราไม่ไปดู input ของเรา ตอนนี้ input เนี่ยเป็นอย่างไร น่ากลัวมากเลย input ที่เรามีเนี่ยสามหมื่นโรงบวก มีถึงหมื่นสี่พันกว่าโรงที่มีครูไม่ครบชั้น นะครับ แล้วตรงนี้เราไม่ช่วยไปดูแลเหรอ นะไม่ไม่ช่วยไปดูแล โอ้โหมันมันมันน่ากลัวมากเลยนะครับฉะนั้นตอนนี้ณขณะนี้พวกหนึ่งกำลังสนุกกันอยู่มากเลย แล้วเราก็เราก็มีการอบรมหนึ่งนะ ฉะนั้นตอนนี้มันออกมาเป็นโมเดลในการช่วยกันเยอะแยะไปหมดและนี่ก็เป็นหนึ่งช่วยเก้าพอไปต่างประเทศก็เขียนเป็นหนึ่งสี่เก้าก็เป็น one four nine model นะ Thailand อย่างนี้เป็นก็เป็น chain of quality ก็อยากฝากท่านด้วยว่าเมื่อท่านไปประเมินเนี่ยถ้าที่ใดได้ดีมาก ถ้าได้ดีมากแล้วมีใจนะ มีใจนะใจใหญ่พอนะ นะสมัครมาเป็นที่หนึ่ง แล้วถ้าท่านไปประเมินที่ใดไม่ได้ดีมากบอกว่า ถ้าดูแล้วเนี่ยเข้าไปผูกกับมหาวิทยาลัยนั้นนะมหาวิทยาลัยนั้นเขาได้ดีมาก ไม่เห็นต้องอายเลยนะไปไปเป็นพันธมิตรกันเขาจะได้เอื้อเกื้อกูลกัน การช่วยเหลือตรงเนี้ยพี่หนึ่งไปลงบางที่เขาก็เอาเครื่องมือไปลงนะบางที่เขามีงบเจือจานเจือจุนไปลงด้วยบางที่เขาก็ไปลงทางวิชาการ เอาบุคลากรไปช่วยไปแนะนำบางที่เขาเอาเด็กไปจัดกิจกรรม พอพัฒนาตัวหนึ่งมันพัฒนาตัวอื่นด้วย นะฮะมันพัฒนาตัวอื่นด้วยวันวันหนึ่งตอนนี้เราพยายามดูว่าใครดีมากดีมากหมด ใครจากดีมากแล้วตกลงมา ใครตกทั้งสามรอบ วันหนึ่งนะเราเราผมผมไปพูดต่างจังหวัด ก็ดูเสร็จว่าโอ้มีแห่งหนึ่งที่ตกรอบที่แล้ว แล้วรอบนี้ผอจูนขึ้นมาเป็นดีมาก ขอไปดูโรงเรียนนั้น ขอไปรู้จักผอนั้น โอ้โหแบบเยี่ยมมากเลย ถามว่าผอทำยังไง มาใหม่แท้ๆนะผอบอกว่าสิ่งแรกเนี่ยนะก็คือผมทดสอบทั้งโรงเรียนเลย นะเด็กเด็กเด็กไม่ถึงร้อยคนเนี่ยนะ ว่ามีกี่คนที่อ่านไม่ออก นะโอ้โหเยอะเลยอ่านไม่ออกแล้วอย่างนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นท่านก็เอาเด็กที่อ่านไม่ออกเนี่ยมาอยู่ห้องหนึ่งแล้วสอนอ่านอ่านเขียนอ่านเขียนอ่านเขียนไปตลอดเลยอย่างอื่นยังไม่ต้องจนเด็กพวกนี้อ่านออกเขียนได้ เดี๋ยวนี้พัฒนาไปหมดเลยโอ้โหครูทั้งโรงเรียนเนี่ยเข้าไปถึงนะเข้าไปถึงเขาแทบไม่อยากให้เราออกเลยพาเราไปดูหมดทุกมุมเลยแล้วครูทุกคนแบบโอ้โห confidence สูงขึ้นมาหมดเสร็จแล้วก็บอกว่าพอแล้วเราจะไปดูอีกโรงเรียนหนึ่งที่ตกสามรอบตกตกตกเลยพอไปถึงอาจารย์เราเหยียบรถกันสุดชีวิตเลยก็ไปให้ถึงก่อนสี่โมงไปถึงนั้นห้านาทีก่อนสี่โมงเขาปิดประตูหมดทั้งโรงเรียนเลยห้องเรียนปิดหมดทุกห้องมีผอ.ใจกล้านั่งรออยู่คนเดียว นะนี่เราก็จะต้องไปใหม่ฉะนั้นตรงนี้เหมือนกันอาจารย์นี่คือ input ที่จะมาสู่มหาวิทยาลัยทั้งนั้นเลยแล้วเดี๋ยวนี้นะมหาวิทยาลัยแข่งกันนะ คนไปจองเด็กตั้งแต่ม สี่ อย่างเงี้ยฉะนั้นฉะนั้นวันหน้าเนี่ยถ้าเรา input อ่อนแออ่อนแอถ้าเราไม่ไปทำหนึ่งช่วยเก้านะนะฮะฉะนั้นโอ้โหมันจะแข่งกับโลกลำบากมากเลยก็ฝากท่านด้วยได้เชิญชวนให้คนมาเป็นหนึ่งและเป็นเก้านะครับนะครับ ในในหัวใจสำคัญ